ลิงก์รับทรัพย์ ช่องทางหาเงินทางใหม่ ง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้ เพียงแค่แนะนำเพื่อน คุณก็จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล ทุกการเดิมพันของเพื่อน คุณจะได้รับส่วนแบ่งแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเพื่อนคุณจะเล่นได้หรือว่าเสีย ยิ่งชวนมากคุณก็ยิ่งได้มาก นี่แหละครับ ลิงก์รับทรัพย์
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมรสุมถาโถมป้าแต๋นพ้อไม่อยากเป็นดาราแล้วขอเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดายังเป็นประเด็นร้อนๆที่สังคมจับตามองและติดตามอย่างต่อเนื่องสำหรับประเด็นของลุงพลซุปเปอร์สตาร์แห่งบ้านกกอกกับภรรยาสาวป้าแต๋นที่ไม่ว่าจะทำอะไรในตอนนี้ก็ถูกจับตามองแทบทุกเรื่องและล่าสุดได้ออกมาเปิดใจหลังจากที่มีกระแสทำร้ายร่างกายสื่อพร้อมทนายและภรรยาได้มีการพูดถึงประเด็นต่างๆและยังบอกอีกว่าต่อไปนี้จะให้สื่อสัมภาษณ์ทุกสำนักแต่ต้องแจ้งก่อนว่าจะถามเรื่องอะไรเป็นต้นส่วนทางด้านป้าแต๋นก็นั่งเคียงข้างให้กำลังใจสามีไม่ห่างพร้อมเผยว่าเรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเราพยายามนิ่งแล้วไม่ตอบโต้ใครทั้งนั้นใครอยากจะเอาทัวร์มาลงเราก็จะอยู่อย่างนี้คือเราอยากอยู่แบบชาวบ้านอยู่ของเราอย่างนี้แหละไม่ต้องเป็นดาราไม่ต้องอะไรท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ .com ขอบคุณครับ
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแชร์ทั้ง 3 ช่องทางกันนะครับผมทางแรกครับแชร์ทาง LINE กดแชร์ให้เพื่อนหรือว่ากลุ่มของคุณทางที่2ครับแชร์ทาง Facebook กดแชร์ออกไปสู่หน้า wall แบบสาธารณะหรือว่ากลุ่มต่างๆแชร์แบบที่3เนี่ยคือแชร์แบบคัดลอกลิงก์ Copy ลิงก์ไปแชร์ที่ไหนก็ได้ตามใจคุณเลยครับรีบมาแล้วกันนะครับมาก่อนรวยก่อนครับ